Use a Med Mist while sliding เพื่อนๆจะต้องใช้สเปรย์พ่นขณะที่กำลังสไลด์ตัวอยู่ สเปรย์เป็นไอเทมที่สามารถหาได้จากการเปิดกล่องทั่วๆไปนะคะ หรือว่าจะไปซื้อกับน้องกล้วยก็ได้ ในขณะนี้นะคะ น้องกล้วยเนี่ยก็อยู่ตรงที่ทรายปักด้านบนของแผนที่เลยนะคะ ที่มันจะเป็นติ่งเล็กๆยื่นออกไปตรงเมือง Sleepy Sound ค่ะ น้องแว้นไปแว้นมานะคะ จนสุดท้ายมาหยุดที่ตรงนี้ เราสามารถมาซื้อ Med Mist ได้ในราคา ยี่สิบห้า ทองเท่านั้นเอง นี่นะคะ ก็กดซื้อไปเลย หนึ่ง อันหรือ สอง อันก็ได้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะเอาไว้ใช้งานทีหลังอีก ปัญหาของ quest นี้ก็คือว่าทรายไม่แน่ใจว่าเขาให้ใช้กับตัวเองหรือว่าให้กดใช้กับคนอื่นขณะที่กำลังสไลด์ตัว ถ้าสมมุติว่าต้องใช้กับตัวเองนะคะ เพื่อนๆจะต้องไปทำให้ตัวเองเลือดลดก่อนด้วยวิธีไหนก็ได้จะเป็นการตกจากที่สูงโดนไฟหรือว่าโดนยิงก็แล้วแต่ค่ะ ของทรายนี่เอาระเบิดยัดตัวเองเลยนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ เก้าสิบ มันไม่สะใจขออีกสักทีนึงแล้วกันนะคะ อ่ะ เหลือ สามสิบ พอแล้วนะคะ ถ้าโดนอีกทีก็คือตายแล้วค่ะ วิธีการสไลด์ตัวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้โดยการวิ่งแล้วก็กด Control หรือว่ากดนั่ง แต่ที่ทรายยังไม่ทำตอนนี้ก็เพราะว่าทรายจะไปหาที่สูงๆแล้วก็สไลด์ตัวลงมาเพื่อจะได้ใช้กันยาวๆเลยค่ะ คือมันเจอ Rift to Go พอดีอะนะ คราวนี้เราก็จะขึ้นมาด้านบนนี้เลย วิธีการใช้งาน Med Mist นะคะ ถ้าใส่ตัวเองกดคลิกซ้ายค้าง ถ้าทำให้เพื่อนกดคลิกขวาค้างนะคะ อ่า สไลด์ตัวแบบนี้แล้วก็คลิกขวาค้าง ถ้าทำให้เพื่อน แต่ถ้าทำให้ตัวเองก็คลิกซ้ายค้างแบบนี้ค่ะ ในการทำ quest นี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าจะคลิกขวาแบบฉีดให้คนอื่นน่ะ ไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนที่เลือดลดนะคะ ไม่มีเพื่อนทำคนเดียวแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้ามันทำผ่านนะ